นี่คือวิหารวัดยางโองน้ำ ตำบลแม่สลิด อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก แม้อายุการสร้างผ่านมาไม่ถึงร้อยปี แต่มีความเป็นเอกลักษณ์ และแลดูงดงามตามแบบท้องถิ่น ที่คณะผู้ศรัทธาในอดีตได้ร่วมกันสร้างไว้ ผมเดินทางท่องเที่ยวโบราณสถานในจังหวัดตาก มาถึงวัดยางโองน้ำ เพราะทราบมาว่ามีวิหารเก่างดงาม ตั้งอยู่คู่วัดแห่งนี้มานานหลายสิบปี แต่ปัจจุบันมีความทรุดโทรมอย่างหนัก อาคารวิหารจะตั้งอยู่ข้างอุโบสถ ด้านหน้ามีหอระฆัง และหอพระไตรปิฎก ด้านข้างทั้งสองก่อเป็นเรือนย่อยขนาบข้าง ลักษณะอาคารเป็นแบบกึ่งไม้กึ่งปูน โดยครึ่งบนสร้างด้วยไม้ ปัจจุบันมีสภาพทรุดโทรม หลังคารั่ว และโครงสร้างแตกชำรุดไปหลายส่วน ที่ประตูทางเข้าวิหารพบว่ามีจารึกการสร้าง โดยระบุว่าเจ้าอธิการเขียวและคณะศรัทธาร่วมสร้างวิหารหลังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งจะมีอายุราว แปดสิบ ปีมาแล้วครับ ผมได้สอบถามคุณเกษมพันธุ์พืช ซึ่งเป็นคณะกรรมการดูแลวัด ได้ให้ข้อมูลว่า วิหารเก่าหลังนี้สร้างมานานหลายสิบปี แม้จะมีอายุไม่ถึงร้อยปี แต่มีความเป็นเอกลักษณ์และงดงาม กาลเวลาผ่านมานานหลายสิบปี จึงทำให้มีสภาพที่ทรุดโทรมอย่างที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันนี้ แต่ทางวัดขาดงบประมาณ รวมถึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน จึงต้องรอให้หน่วยงานรัฐเข้าตรวจสอบและประเมินการอนุรักษ์ต่อไปในอนาคต
มันจะเสียหายมากเกินไปอ่ะมันจะไม่เห็นร่องรอยของเก่าที่เราจะเจตนารมณ์ของพี่น้องชาวบ้านเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราขาดงบประมาณจะบำรุงทนุบำรุงก็ไม่ได้เขาไม่ให้แตะเลยอ่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วก็ ทุกวันนี้มันก็ทรุดลงเรื่อยๆทรุดลงเรื่อยๆครับ
คือตอนนี้คือได้รับการขึ้นทะเบียนไหมใช่ไหมครับ
ครับพระวิหารครับพระวิหารเก่าแก่เนี่ย
พระวิหาร เราแล้วโบสถ์โบสถ์
โบสถ์ตัวนี้ครับ
โบสถ์ก็คือว่าอันนี้คือสร้างใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้สร้างใหม่
แล้วก็คือมีเคยมีโบสถ์เก่ามาก่อนใช่ไหมครับ
โบสถ์ไม่มีสมัยไม่มีครับ
สมัยนั้นไม่มีมีแต่วิหารเก่า
วิหารวิหารกับศาลากับเปรียญครับศาลากับเปรียญก็หลังเก่าเราก็รื้อไป
ครับ
เพราะว่าไอ้ตอนนั้นบ้านเรามันน้ำท่วมเนาะ
ผมเข้าไปชมภายในวิหารพบว่าประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ทั้งสิ้นห้าองค์ โดยองค์กลางจะมีขนาดใหญ่ที่สุด ที่ผนังหลังพระประธานมีประติมากรรมพระพุทธรูปประทับยืนข้างละสององค์ ด้านข้างโดยรอบถูกใช้เก็บพระพุทธรูปขนาดเล็กหลายองค์ และธรรมาสน์เก่า ผนังอาคารบางส่วนแตกชำรุด แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือหลังคาเครื่องบนที่ทำจากไม้ มีหลายส่วนที่ต้องเร่งอนุรักษ์ จากการค้นหาข้อมูลประวัติวัดจากกรมการศาสนาระบุไว้ว่า วัดยางโองน้ำสร้างขึ้นเมื่อครั้งกรุงธนบุรี ใช้ชื่อวัดยางโองน้ำตามเขตการปกครองเมื่อครั้งอดีต ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลยางโอง กิ่งอำเภอสามเงา ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ